โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Yikaloha นะครับเก็บเกม Rust ใน Rust สาระวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการทำ multi tc หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในคำว่าบิวเชื่อมนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าบิวเชื่อมเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรและมันทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทำแล้วก็ให้คำตอบกับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ โอเคก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงบิวเชื่อมก่อนแล้วกันนะครับว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับบิวเชื่อมจะทำหน้าที่คอย protect อีกชั้นหนึ่งนะครับในกรณีที่บ้านหลักของเราเนี่ยถูกระเบิดบิวไปแล้วบิวเชื่อมมันก็จะทำหน้าที่ protect แทนนะครับผมก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ซีลบ้านได้แล้วก็คนอื่นไม่สามารถที่จะ มายกของหรือว่ามาวางบิวในบ้านของเราได้นะครับในบ้านหลักของเราอะนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำมันก่อนเลยนะครับจะได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำบ้านก่อนนะครับสมมติว่าเราเนี่ยมีแผนที่จะต้องทำบ้านเป็นแผ่น9บล็อกนะครับเราก็ทำบ้านให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับสมมติว่าตอนนี้บ้านเราเสร็จแล้วนะครับผมก็จะวาง TC ใช่ไหม โอเคตอนนี้บ้านหลักเสร็จเรียบร้อยให้เราเนี่ยมาในจุดที่เราจะทำบิวเชื่อมนะครับผมเราจะเชื่อมฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่เอาให้ง่ายๆเลยเนี่ยก็ให้เป็น สี่ทิศไปเลยนะครับผมทิศเหนือทิศใต้ ตะวันออกตะวันตกอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคนะครับเริ่มต้นมาให้เราทำฟาวสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับหรือจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวเราเริ่มจากสี่เหลี่ยมก่อน แบบนี้นะครับผมแล้วก็รื้อตรงนี้ออก แล้วก็ทำเป็นฟาวสามเหลี่ยม โอเค หน้าตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขาของบิวเชื่อมนะครับที่จะยื่นออกไปจากตัวบ้านหลักของเรา โอเคเราก็นับอันนี้เป็นบล็อกที่1นะครับบล็อกที่2บล็อกที่3บล็อกที่4บล็อกที่5บล็อกที่6แล้วก็บล็อกที่7จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าสามเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่คนดูนะครับผมแต่วันนี้ผมจะทำเป็นสามเหลี่ยมแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองวางบิวดูนะครับ อีกอันหนึ่ง เห็นไหมฮะทุกคนจะสังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถวางบิวได้เลยนะครับ ใครที่สงสัยว่าอาณาเขตของบิวบ้านเราเนี่ยมันประมาณไหนนะครับมันกว้างประมาณไหนก็ให้นับจากบล็อกดูนะครับบล็อกที่1วางไม่ได้บล็อกที่2ก็วางไม่ได้บล็อกที่3ก็วางไม่ได้ ไปจนถึงบล็อกสุดท้ายนะฮะเห็นไหม บล็อกที่7สามารถวางบิวอีกอันหนึ่งได้นะครับนั่นหมายความว่าอาณาเขตของบ้านเราเนี่ย อาณาเขตของบิวบ้านเรานะครับกว้างประมาณ7บล็อกนะครับถ้านับจากตัวที่เชื่อมออกมานะฮะ โอเคตอนนี้เนี่ยผมสามารถวางบิวเชื่อมได้แล้วนะครับ นี่นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหม โอเคก็แนะนำให้ทำให้ครบทั้ง4ทางนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น2ทางพอนะ <laughs> โอเคอีกอันนึงจะเป็นการทำแบบสามเหลี่ยมยื่นออกมานะครับแบบนี้ แล้วก็รื้อตรงนี้ออกนะครับ มันก็ได้แบบนี้ โอเคเห็นไหมครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้บิวทั้งหมดก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของมันกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสมมติว่ามีคนมา raid บ้านเรานะครับแล้วเขาสามารถที่จะไปถึงบิวหลักของเราได้ เขาก็จะทำการระเบิดบิวหลักเราใช่ไหมครับผม ตูมสมมติว่าบิวหลักเราหายไปแล้วนะครับคราวนี้ของต่างๆในบ้านเราอาทิเช่นพวกโต๊ะ3หรือว่าพวก เตาเผาอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีบิวทั้งสองเนี่ยคอย protect อีกชั้นหนึ่งเนี่ยคนอื่นจะสามารถยกไปได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าผมไม่สามารถที่จะ ยก โต๊ะ3จากบ้านหลังนี้ได้นะครับสมมติว่าผมเป็นคน raid นะฮะเห็นปะมันจะขึ้นว่า building blocked นะครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของ multi tc นะครับผมที่จะช่วยเป็นเกราะป้องกันบ้านเราอีกชั้นหนึ่งนะครับในกรณีที่เราเนี่ยถูก raid นะครับผมแล้วก็บิวหลักเราโดนทำลายนะครับคนที่มา raid เนี่ยไม่สามารถยกของอะไรไปได้นะครับแต่ว่าพวก item ต่างๆของมันอะไรพวกนี้มันก็ยังขนไปได้เหมือนเดิมนะครับมันจะช่วยให้พวก ป้อมลูกซองหรือว่าป้อมปืนไฟที่เราเคยวางไว้เนี่ยไม่ทำร้ายเรานะครับในกรณีที่บ้านหลักของเราเนี่ยระเบิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่มีบิวเชื่อมนะครับสมมุติว่าผมไม่มีบิวเชื่อม เดี๋ยวลบบิวก่อนนะแล้วก็ผมเนี่ยได้วาง ป้อมปืนไฟไว้สมมติก่อนหน้านี้ผมวางเอาไว้ดักคนนี่แหละ เราวางบิวนี้ก่อน ทำให้มันแบบ ดูสมจริงนิดนึงนะฮะ โอเค ในกรณีแบบนี้เนี่ยคือป้อมปืนไฟไม่ทำร้ายเราแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดบิวในบ้านหลักเรียบร้อยนะครับผม สมมติว่าบ้านหลักถูก ระเบิดแล้วก็บิวหายไปนะฮะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากบ้านที่เราเคยวางป้อมดักไว้ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่ มันจะกลายเป็นดาบสองคมกลับมาทำร้ายเรานะครับผมเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยมี ถ้าเกิดว่าเรามี multi tc นะครับเดี๋ยวทุกคนดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของ multi tc หรือว่าบิวเชื่อมนะครับ มันจะทำให้ป้อมลูกซองหรือว่าป้อมปืนไฟที่เราเคยวางไว้เนี่ยมันจะไม่ทำร้ายเรานะครับ เห็นไหมฮะ สุดยอดไหม ก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ทำบิวเชื่อมนะครับถ้าเกิดว่าเราทำบ้านหลังใหญ่นะครับเราอยากเล่นนานๆก็ควรจะทำแบบนี้ไว้นะครับมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมคนอื่นก็จะไม่สามารถซีลบ้านเราได้ มีเฉพาะเราเท่านั้นที่สามารถซีลได้นะครับต่อให้มันระเบิดบิวกลางไปแล้วก็เถอะมันก็ไม่สามารถซีลได้นะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันการทำงานของบิวเชื่อมอยู่ โอเคนะครับพูดถึงประโยชน์ไปแล้วเนี่ยใช่ว่าข้อเสียของบิวเชื่อมเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับเรียกว่าเป็นปัญหาที่คนทำบิวเชื่อมจะต้องเจอดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยถูก raid บิวหลักไปแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะมาวางบิวหลักในที่เดิมได้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำบิวเชื่อมอยู่ เพราะว่าอาณาเขตของบิวเชื่อมเนี่ยมันจะคุมมาถึงตรงนี้นะครับเห็นปะผมไม่สามารถที่จะวางบิวเชื่อมได้นะครับผมนอกจากว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะสูงมากๆนะครับสูงแบบสูงเลยอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะนอกจากว่าบ้านเราเนี่ยจะสูงขนาดนี้นะครับเราถึงจะสามารถวางบิวในบ้านหลักได้นะครับผม โอเค และปัญหาต่อมาที่ควรจะต้องเจอนะครับผมคือในตัวบ้านเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีบิวหลักแล้วนะครับตัวบ้านจะทำการ decay นะครับหรือว่าการย่อยสลายนั่นเองหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่ในเมื่อ ตัว อาณาเขตของบิวเชื่อมเนี่ยมันยาวมาถึงนี่จนเราไม่สามารถวาง บิวเชื่อมได้เนี่ยทำไมมันไม่ป้องกันการ decay ด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือหลายคนอาจจะสงสัยตรงนี้ใช่ไหม คำตอบคือแบบนี้ครับทุกคนคือบิวเชื่อมเนี่ยอาณาเขตของบิวต้องแยกก่อนนะครับอาณาเขตกับการป้องกันการกัดกร่อนเนี่ยมันแยกกันนะครับผมอาณาเขตของบิวเนี่ยอาจจะมาถึงตรงนี้เลยก็ได้นะครับบิวเชื่อมนะอาจจะมาถึงตรงนี้เลยนะครับทำให้ไม่สามารถวางบิวหลักได้ แต่การป้องกันการ decay นะครับผมตัวบิวเชื่อมเนี่ยมันจะป้องกันแค่นี้ครับ ตั้งแต่บล็อกที่1ตรงนี้จนถึงบล็อกที่7นะครับมันป้องกันแค่นี้เพราะว่าบ้านเนี่ย เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันไม่ได้ชิดกันเห็นปะ ทุกคนเห็นช่องว่างตรงนี้ไหมฮะ นั่นแหละครับผมมันเลยเป็น ทำให้ตัว บิวเชื่อมเราเนี่ยไม่ได้ป้องกันการ decay ให้กับบ้านหลักด้วยถ้าเกิดว่า บ้านหลักเราบิวหายไปแล้ว แล้วเราไม่สามารถวางได้บ้านก็จะพังนะครับผม แต่มันมีวิธีแก้อยู่นะครับวิธีแก้นี้ก็เป็นวิธีแก้ที่แบบ มันต้องทำนะครับมันไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับทุกคนนอกจากจะอีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกคือให้บ้านเราเนี่ยสูงมากๆนะครับถึงจะวางบิวหลักในบ้านหลักได้นะครับผม วิธีแก้ก็คือเราจะต้องระเบิดบิวเชื่อมออกให้หมดนะครับทั้ง2ทางหรือว่าที่เราทำกี่ทางก็แล้วแต่นะอย่างผมทำไว้2ทางนะครับ ผมก็ต้องไล่ระเบิดบิวเชื่อม ให้หมดนะครับนี่ แล้วก็มาวางบิวหลักใหม่ได้ แบบนี้ แล้วเราก็ไปวางบิวเชื่อมใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ทำแบบนี้ไปนะครับในกรณีที่บ้านของเรายัง กู้คืนมาได้นะครับจะเสียบิวหลักไปนะครับก็ทำแบบนี้นะ โอเค และนี่ก็เป็นข้อดีและข้อเสีย ของการทำ multi tc นะครับผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีซะมากกว่านะครับอย่าเรียกว่าข้อเสียเลยนะครับที่ผมพูดไปเรียกว่าเป็นปัญหาที่ต้องเจอดีกว่าถ้าเราต้องทำนะ คือมันก็ เป็นระบบของเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำบิวเชื่อมเราก็ต้องยอมที่จะต้อง รื้อบิวทิ้งนะครับหรือบิวเชื่อมทิ้งในกรณีที่บ้านหลัก ในกรณีที่บ้านของเราเนี่ยถูกระเบิดบิวหลักไปนะครับก็ต้องยอมที่จะต้องรื้อบิวด้านนอกทิ้งนะครับแล้วก็มาวางใหม่นะฮะ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ multi tc หรือว่าบิวเชื่อมถ้ามีคำถามตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ